สวัสดีครับผมพบกับผมไม้กับรายการ Mai Ch แล้วอยู่เกมเดิม Garena RoV Thailand นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่โอเมก้านะครับฮีโร่สายแท้งที่มีพลังชีวิตค่อนข้างสูงแล้วก็ skill ป่วนค่อนข้างป่วนมากเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ดันป้อมได้เร็วมากนั่นเองเนื่องจาก skill ติดตัวของโอเมก้านะครับ skill ติดตัวของเขาก็คือสร้างความเสียหายจำนวนเต็มให้กับสิ่งปลูกสร้างนะครับ skill ของโอเมก้าทั้งหมดนะก็ทั้งสาม skill เลยนั่นเอง แล้วก็ skill ที่หนึ่งครับผมก็ เปิด โล่ป้องกันตัวเองนะครับเพื่อดูดซับความเสียหายแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็การโจมตีปกติครั้งต่อไปจะ สร้างความเสียหายทางกายภาพแล้วก็ทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะครับ skill ที่สองก็กระแทกศัตรูไปยังทิศทางที่เราเลือกนะเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพแล้วก็ทำให้ติด stun ส่วน skill ที่สามครับเป็นการหมุนรอบตัวเองนะครับเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับผมก็ทั้งสาม skill เลยนะมันมีผลต่อป้อมนะครับตัวนี้ดันป้อมเร็วมาก เดี๋ยวไปดู ไอเทมที่ผมจะออกให้โอเมก้ากันในวันนี้นะครับก็จะออกเป็นเซตนี้เลยครับผมรองเท้าบวก ต้านทานเวทนะครับผมก็โดนโดนเวทเบาลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับรองเท้าชิ้นนี้ค่อนข้างดีครับ ส่วนไอเทมชิ้นที่สองครับ จะออกมาเป็น ดาบเหลืองนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็ลดเกราะเป้าหมายนะครับแล้วก็บวกค่าเจาะเกราะหกสิบด้วย ชิ้นที่สามออกเป็นขวานน้ำแข็งนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ก็ การโจมตีปกติก็จะทำให้ศัตรูติด slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นที่สามออกมาเป็นดาบแดงนะครับบวกสองร้อยพลังโจมตีแล้วก็เมื่อ เอช พี เป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราจะทำ damage ต่อเขาเพิ่มได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนชิ้นที่ห้านะครับออกมาเป็น สร้อยนะสร้อย barrier กันเวทนั่นเองก็จะสร้าง barrier กันเวทขึ้นมานะครับชิ้นที่หกก็ออกมาเป็นดาบแดงอีกเช่นกันเอาไว้แบบ มี damage หนักๆนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเน้นดันป้อมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมตัวนี้ดันป้อมเร็วมากนะจุดเด่นของมันเลยก็คือ เอาไว้แทงก็ได้แล้วก็เอาไว้ดันป้อมก็ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับโอเมก้าตัวนี้ อ่ะก็มาครับผมก็ ไอ ดี ของริวนะตอนนี้ยังอยู่ rank Gold นะครับ ไอ ดี ที่มีโอเมก้าตอนนี้เพิ่งหาได้แค่ ไอ ดี rank Gold นี่นะ ไอ ดี rank สูงๆยังหาไม่ได้นะครับก็เลยมารีวิวกันไม่เป็นไรเนาะ เราก็มาดู step การเล่นเฉยๆนะครับเดี๋ยวกดไปคนเดียวแล้วกัน ไม่มีเพื่อนเลยนะ โอเคจับคิวค่อนข้างเร็วครับ หวังว่าไม่มีใครแย่งผมเล่นนะ ก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะครับผมหรือว่ายังไม่ได้กดติดตามช anel นี้ฝากกดด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะได้รับชมกันก่อนใครเลย โอเคสำหรับ skill Challenger ของโอเมก้านะผมจะมาเป็นกันป้อมนะครับผม เพราะว่า อย่างที่บอกครับ skill ติดตัวของโอเมก้าก็คือเน้นดันป้อมนั่นเอง เดี๋ยวผมจะดันป้อมรัวๆเลย อืม ก็ โอ้โห แล้วเอารองเท้ามา โอเค เอาฮิวมาอีกคนหนึ่งก็ยังดีครับ ทีมของผมไม่มี assassin นะครับ ไม่มี assassin จะเล่นลำบากไหมเนี่ย ไม่มี assassin อะ แล้วก็ไอตัวธนูนี่รู้สึกว่าเป็นคนจีนเหรอวะ ทำไมชื่อมันจีนนะ แบบเซิร์ฟไต้หวันเงี้ย มันมาเล่นเซิร์ฟไทยกันเหรอ <laughs> คนไทยก็ไปเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะ คนไต้หวันก็มาเล่นเซิร์ฟไทย โอเค ฝั่งของเขาจะมีเป็นแท้งหนึ่ง แล้วก็ fighter หนึ่ง carry หนึ่ง แล้วก็ mage สองนะครับ ไอตัวตลกนี่เอา spell ระเบิดตัวมานะฝั่งของเขา กลัวไม่ได้ kill หรือว่ายังไง ก็ค่อนข้างสูสีครับผม เพราะว่าฝั่งของเขาก็ไม่มี assassin เหมือนกันนะ ฝั่งของเราก็ไม่มีก็เลยตัดปัญหาตัวฟาร์มป่าไปนะครับ แต่ว่าทำเป็นเล่นไปนะ ไอตัวตลกทีมของมันนี่จะฟาร์มป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไอตัวตลกมันก็ฟาร์มป่าได้นั่นเอง ออกไอดาบนะครับผม ไอดาบ ดาบฟาร์มอะ ดาบทอง ดาบสีทองที่มันเอาไว้ฟาร์มนะครับผม เวลาฆ่า creep ป่าได้ก็จะได้รับพลังโจมตีเวทด้วยนะ สำหรับดาบฟาร์มชิ้นนั้น ก็ตอนนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับผม เสียงก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเลนล่างแล้วกัน จริงๆถ้าเกิดทีมเราไม่มีตัวฟาร์มป่าแบบนี้นะครับผม เซนิตสามารถเข้าป่าฟาร์มได้นะ แต่ว่า rank Gold เนาะ เขาคงไม่นี่หรอก โอเค โอเค จะเจอตัวอะไร เจอกับคิกซี่ครับผม อ่า น่าจะสบายอยู่นะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างบางครับ รถถังฝั่งทน จิ้ม สตัน แล้วก็ตี ตี เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ โอเค ตีเต่ากัน มาตีเต่า มาช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอ้โห กิว กิลเดอร์มาวะ มาก็มาดิ มาก็มาดิ กลัวเหรอ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกหนา นี่ นี่ โชว์หนาด้วย โชว์หนาด้วย เป็นไงล่ะ เฮ้ย ถอย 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 โอ้โห ไม่ได้เต่าด้วย รู้สึกว่า โอ้โห แล้วอะไรเนี่ย อื้อหือ แล้วปิงมาขึ้นอะไรตอนนั้น แต่เซนิตเราก็ยังรอดอยู่นะ ก็ยังโอเคอ่ะ นี่ไง เอาปะล่ะ เฮ้ย มัน skill เล่นไปแล้ว โอเค ผมได้รองเท้าต้านเวทมาแล้วครับ เจอกับเวทแรงๆด้วยนะเลนล่างอ่ะ พอดีเลย หืมหลบแบบดิจิตอล โอเค โอเค น่าจะรอดแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เกือบ เกือบไปละ รู้สึกเลนล่างจะโดนกดนะครับ เพราะว่าทีมของเขา skill แรงกว่านะ สกอร์ตอนนี้ศูนย์ต่อสองนะครับ ทีมของผมโดนเก็บไปแล้วสองตัว เริ่มเกมมาไม่ค่อยดีซะแล้วสิ stun ทันไหมเนี่ย stun ทันไหมเนี่ย โอ้โห มันกดรองเท้าวิ่งว่ะ ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห ป้อมจะแตกแล้วอีกนิดเดียวเอง นี่ไง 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 ลุมกระทืบมัน ลุมกระทืบมัน ได้อยู่ ทันอยู่ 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 วิ่งตามไปเลย ผมมีกันป้อม นี่ครับ เอาเลยครับ กดกันป้อม แล้วก็หวด สตัน เฮ้ย อีกที เรียบร้อย สวยครับ ทำไม ทำไม ทำไมเรา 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 ปั้น ปั้น เดี๋ยวครับผม ออกมาก่อน ออกมาก่อน ป้อมตี โอเค สตันมาละ เรียบร้อย double tap ไป โห เกือบตายว่ะ <laughs> โชว์ความหิวในตัวนะครับผม warp กลับบ้านให้ไวเลย แล้วเลนบนรู้สึกว่าจะโดนกดยับนะครับ แล้วทำไมมันไม่เอาตัวเดียวกันวะ ตายคู่เรียบร้อยเลยเลนบน เขาไม่เอาตัวเดียวกันนะ ไปเอากันคนละตัว เดี๋ยวผมไปยืนแทนก็ได้ครับ โอเค เลนกลางเรายังได้อยู่นะ ยัง solo queue เขาได้อยู่นะ แต่เลนบนนี่รู้สึกไม่ไหวครับ เลนบนทีมผม โอเค ใจเย็นๆแล้วฟาร์มไปครับ ถ้าไม่มีใครมาผมจะดันป้อมเลยก็ได้นะ โอเค รีบเคลียร์ creep มา ดันป้อมเลย อยากจะ skill ใส่ป้อมแล้วนะครับ นี่ นี่ skill รัวๆครับ โอเค ปั่นไปเลยครับผม ดันป้อมเร็วขึ้นนั่นเอง เอาได้นะครับ มีการป้อมอยู่ ทำไม อยู่ในป้อม อยู่ในป้อมก็ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยแล้ว โอเคครับผม เรียบร้อย ทำไมลิโป้ ลิโป้นายจะทำไมลิโป้ ลิโป้ นี่ไงลิโป้หรือปีโป้ ตอดไป ตอดไป โอเค ไม่ทันละ ไอ้ skill สามของเราเอาไว้ปั่นป้อมนี่แรงมากนะ เอาไว้ไถป้อมเป็นอย่างดีครับผม โอเค โอเค ลงมา ลงมาอีกหน่อย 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 นี่ไง ปั่นเลยครับ ไถป้อมไปด้วย นี่ นี่ ป้อม ป้อมไม่แตกว่ะ ลิโป้มาวิ่งครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนบวกอะไปช่วยเพื่อนได้อยู่นะ เพราะผมมี stun อยู่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น การป้อมจะมาแล้ว อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งได้หรือเปล่า อย่าพึ่งได้หรือเปล่า โห เลนล่างยับว่ะ เลนล่างยับว่ะ รีบดันเลยครับ จะได้ลงไปช่วยล่างนะ โอเค ดันไม่ได้ก็ถอยก่อนนะเว้ย ตอนนี้สกอร์ทีมผมกลับมานำแล้วนะครับผม เจ็ดต่อสี่ ใจเย็นๆ ใจเย็น เกมมันเกมมันชนะได้นะครับผม มันต้องใจเย็นๆนิดนึงอ่ะ เพราะว่าทีมของเขากับทีมของเรานี่ ถ้าเกิด late มา มันก็น่าจะสูสีอยู่นะ late มาลำบากครับผม ต้องรีบดัน ใช่ใช่ใช่เกมนี้ต้องรีบดัน เพราะว่าตัว late ของเขาเยอะกว่านั่นเอง carry นั่นเองครับ เอ้ย เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวผม อืม คลิกซี่ล่างว่ะ ไปเก็บคลิกซี่ก่อนดีกว่า ต้องรีบหาแนวดันนะครับผม ต้องรีบดันบ้านให้จบนั่นเอง นี่ไง เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเกมยื้อทีมของเขามี item นี่ทีมของผมจะลำบากนะตอนเนี้ย เพราะว่าตัว damage ทีมของเราจะน้อยกว่านะครับ ล้วงหลังล้วงหลังล้วงหลัง นี่ไง นี่ไง ปั่นให้ไวครับผม เจ็บ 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 เจ็บไปดิ อีกตัว อีกตัวปะล่ะ สวย สตันสวย กระแทกไม่โดนนะโอ้โห กระแทกไม่โดน ต้องจิ้ม จิ้ม นี่ นี่ เรียบร้อย โอเค ดันขึ้นไปเลยได้ไหมเนี่ย เพราะว่าทีมของเขาตายสอง ไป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  ผมยังมีการป้อมอยู่นะ เฮ้ย ได้ได้ได้ลิโป้ลิโป้ลิโป้ โอ้โห วิ่งตามไม่ทันว่ะ สโลเยอะชิบหาย กดเข้าไปกันป้อมให้เพื่อนก่อนครับ โอ้โห ไม่ทันละ ผมจะตายแล้วอะถอยเถอะ อื้อหือ แล้ววาร์ปไม่ได้ติดพิษ เฮ้ย อย่า อย่า อย่ามาทางนี้ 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 ไม่ไหว โอเค กลับมาบ้านอย่างสวัสดิภาพ ไปใหม่ครับผม ไม่เข็ด ไม่เข็ด เกมนี้รู้สึกไม่ตีมังกรกันเลยนะ ไม่มีใครไปตีมังกรเลยนะ <laughs> ไปตีกันหน่อยเถอะ ตีสักหน่อยมา มาหน่อยเว้ย โอ้ย จริงๆตีมังกรนี่สำคัญนะ เพราะว่าเร่ง อี เอ็กซ์ พี นั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 ดักแล้วดักแล้วดักแล้ว นี่ไง นี่ไง ปั่นเลยครับ ปั่นเลย ปั่นเลย สตันได้อยู่ครับ นี่ โอเค หวดเลยครับ skill สองใส่ป้อมแรงมากนะ เลือดลดเยอะมากป้อม ผมมีการป้อมอยู่อะตามมาไหม โอเค โอเค ปั่นเลยครับ เรียบร้อย ดันป้อม แตกครับผม แตก จบเลยได้ไหม ขอจิ้มสักที นี่ แล้วก็ถอยครับผม มันไม่มีตัวแท้งแล้วอะ รู้สึกทีมมันจะดันเลนบนเรานะ เฮ้ย จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ โอเค เอาก็เอา นี่ ปั่น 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 นี่ไง ดันต่อ ถอยดีกว่าไหมเนี่ย เอา เอา เอาก็เอา โอเค ต้องถอยจริงๆนะครับ เพราะว่าคลิปเลนบนมันดันลึกแล้วนะ เฮ้ย ใจเย็น ทีมของมันเกิดแล้วเนี่ย ไปซ่าอะไรกันหน้าป้อมเขาเนี่ย โอเคครับผม สำหรับมานาผมจะเอาจากไอตัวนี้นะ เอามานาจากโกเลมตัวสีฟ้านะครับ ไม่ต้องกลับบ้านเพิ่มมานาอยู่ เรียบร้อย ตาย บ้านช่องมีไม่กลับ ไปห้าว โอเค สำหรับ เอช พี ผมจะเอาจากตัวนี้นะครับ ไอตัวมังกรนั่นเอง มังกรตัวเล็ก โอ้โห ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ แล้วกระโดดเข้าไปแล้วไง กระโดดเข้าไปแล้วไง แล้วก็ตาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเข้าไป ตาย คือทีมเขามากัน สี่ห้า ตัวนะครับ ทีมของผมอยู่กันแค่นี้ ไอเทล่ากระโดดพุ่งเข้าไปเลย เก่งเกินเนี่ย เฮ้ย เก่งเกินมนุษย์มานายแก้ว เอาได้ครับ เอาได้ครับ ล้วงตัวหลังก่อนนะ ไอ เฮ้ย เดี๋ยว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 เยอะเยอะเยอะ มันเยอะ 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 พยายามไปช่วยเพื่อนครับ ใจเย็น นี่ สตัน โอเค ปั่นเลยครับ กลางวงเลย โอเค ได้อยู่ตวง วิ่ง วิ่ง วิ่งจ้า โอ้โห แล้วสโลว์อะไรนักหนาวะเนี่ย ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว อ่า รอดมาอย่างดิจิตอล ทำไม ทำไมเล่า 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 มาคนเดียว มาคนเดียว ซ่า มาคนเดียวแล้วซ่า มาคนเดียวแล้วซ่า <laughs> ลิโป้เขาครับผม ตามมาคนเดียวไง ทำซ่าไง โอเค ไป พอจบเลยดีกว่า ใจเย็น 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 รอคลิปเข้าก่อน รอเพื่อนก่อน มาเร็ว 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 ผมมีกันป้อมอยู่ เดี๋ยวเข้าไปกันป้อมแล้วเอาได้อยู่เนี่ย โอเคครับ เข้าไปกันป้อมก่อนเลย แล้วก็ล้วงตัวหลัง นี่ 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 โอ้โห skill มันแรงนะตอนเนี้ย ใจเย็น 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 ไอ้สอง ใจเย็น นี่กระแทก stun ให้ก่อน โอ้โห เยอะว่ะ ต้องถอยแล้ว โอ้โห อือหือ รอบนี้ รอบนี้ กดใส่ โอ้โห ไม่ทันว่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ไปตายหน้าบ้านเขากันห้าตัวเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาดันของเขาละ จะดันจบหรือเปล่า โอเค ได้ดาบมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวผม ไอเทมชิ้นต่อไปก็จะออกเป็นสร้อยกันเวทนะครับผม จะได้แบบโดนเวทเบาลงนั่นเอง เพราะว่าทีมของเขามีเวทถึงสองตัวนะ แล้วไปยืนเฉยทำไมเนี่ย โอเค ไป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  เมื่อกี้ fail นะครับเมื่อกี้ fail ตัว damage เราโดนล้วงไงตัวธนูกับไอตัวเฮ้ยเจอเจอเด็กหลงเจอเด็กหลง นี่ไงเด็กหลงอ่ะเด็กหลงอ่ะหลงทางเหรอไปไหนไปไหนเฮ้ยไม่โดนว่ะ นี่ไงไปไหนไปไหน เจอเด็กหลงว่ะ <laughs> เฮ้ยเจอเจอเจอเด็กหลงตัวเจอเด็กหลงตัวนี่ stun แล้วก็ปั่นเลยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย มามามีการป้อมอยู่ โอเคการป้อมแล้วเข้าไปบวกนะครับโอ้โหแล้วเพื่อนไม่ตามมาเลยอ่ะ เมื่อกี้ stun stun ทั้งสองตัว โอเค stun ให้เพื่อน นี่ไงดันป้อมปั่นเลยครับดันป้อมไปด้วยนะโอเคป้อมแตก skill ของเรามีผลต่อป้อมทุก skill นะครับ ใช้ไปเลย โอเคจบเกมเลยได้ไหม เฮ้ยอะไรเนี่ย มันกระตุกกระตุก เล่นตอนกลางวันมันจะเป็นนะแบบ ping ขึ้นอย่างเงี้ย ping ขึ้นเป็นพักๆนะครับผมแต่ว่าเล่นดึกๆตีหนึ่งตีสองมันไม่มีนะ จบกันไปแล้วกับการรีวิวโอเมก้านะสำหรับคลิปนี้ ก็ เอ็ม วี พี ไปครับ เทคนิคการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวแท้งที่ดันป้อมได้เร็วมากนะก็เหมาะแก่การเอาไป เป็นแท้งแล้วก็สามารถเนียนดันป้อมคนเดียวก็ได้นะครับผม แล้วก็ไอเทมก็สามารถลองนำไปใช้กันดูได้นะเพราะว่าเราต้องการ damage หน่อยหนึ่งนะเพราะว่าจะได้ดันป้อมนั่นเอง ก็ ถึงคลิปนี้จะเป็นตัวแบบ rank gold ก็ไม่เป็นไรนะผมดู step ดูอะไรไปแล้วกันเนาะ ก็เจอกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะเป็นตัวอะไรรอชมเลยสวัสดีครับ